ใส่แว่นก่อนเดี๋ยวไม่รอ
โอเค ไปไหนกันคะ
ดำน้ำดำน้ำไปปิกนิกจะไปปล่อยกระโดดปล่อยเกาะ
ใช่นำไปเลยไปที่เรือคันไหนเนี่ย
ไปถ่ายแบบ
แหม <laughs> นี่นะคะนางแบบชาวเล เราขึ้นเรือคันไหนอ่ะ
อันนี้ไง
ข้างหน้าใช่ปะ
เดี๋ยวลงน้ำก็หายเมาแล้ว จริงๆอ่ะไม่ต้องกินหรอก
วันนี้จะดำน้ำทั้งวันเลย เขาบอกว่าจะไปที่เกาะส่วนตัว
กลับมาประมาณบ่ายสามอ่ะ
เกาะอะไรอ่ะ รู้ไหม
จำชื่อไม่ได้ละ
ว่าไงคะ โอเคจะเป็นหลักฐานเข้าไปในคลิปจะให้หมดเลย
เก้าเก้าอย่าพลาดนะ
<laughs> หมดแต่ห่วงกล้องตัวเองร่วงไปแล้ว
อันนี้กล่องก้อง
นั่งด้วย
พี่แคทไปปะ
อ๋อ
ไป
แค่เหรอคงไม่พลาดแล้วล่ะ
Angry Bird
ฮะ
เรือ Angry Bird ไม่เชื่อดู จะหาว่าโกหก
เฮ้ยถ้าเรามาเรือเรานั่งไหนนั่งไหน
โอ้โห นี่ถ้ายิงไปนี่แบบไอ้นั่นระเบิดแน่
นั่งไหนก็ได้มั้ง
เรือ Angry Bird จริงๆ